เอาละครับก็กลับสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วก็อยู่ใน Marvel Rivals อีกแล้วเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็คือ เวลาประมาณเกือบจะ6โมงเย็นแล้วอีก5นาทีนะครับซึ่งพี่คิดว่าไอ้คลิปเนี้ยน่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้เวลาไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวพี่ตื่นแล้วพี่จะพยายามเร่งลงให้นะครับ คือจริงๆเกมมันอัปเดตเสร็จนานแล้วแหละแต่ว่าพี่รู้สึกง่วงมากๆเลยนะครับแล้วก็รู้สึกเบื่อด้วยก็เลยไปนอนไถฟีด ให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายก่อนครับ แล้วก็มีอัปเดตคือมีตัวใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็เหมือนจะมีพวงกุญแจ ใหม่ น่าจะเริ่มจากตรงนี้เพราะว่า2อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็กระดานนี้ทั้งกระดานใหม่เลย เดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังแล้วกัน Battle Pass ก็ อันใหม่ละเข้าฤดูกาลใหม่แล้ว ส่วนใหญ่ไม่ฟรีนะแล้วก็ ตัวเนมอร์พี่รู้สึกว่า เดี๋ยวให้มันขึ้น cutscene ให้เสร็จก่อน พี่งงว่าทำไมต้องทำนิ้วมือให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือเข้าใจแล้วว่าเป็นปลาหมึกคือเอาปลาหมึกมาทำไว้ตรงแขนนี่มันไม่ได้เหรอ หรือไม่ก็ต้องแบบเอาไอ้นิ้วปลาหมึกเนี่ยออกน่าจะดีกว่านะพี่รู้สึกมันไม่เท่ตรงที่นิ้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ เนี่ยดูดิ นะครับอันนี้ Battle Pass กูดนี่ แค่ใส่เสื้อเพราะว่า ไอ้ตัวกูดอะมันมาทีหลังไว้จริงๆไอ้ชุดเนี้ยไอ้ตัวอื่นในทีมผู้พิทักษ์จักรวาลของมันมีหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดู skin มันอยู่ในหมวดไหนวะ อยู่ในไหนวะเนี่ย ไม่ใช่อันนั้น Fantastic Four แลกเปลี่ยน จำไม่ได้แล้วมันอยู่ในร้านไหนนะนี่เนี่ยไอชุดเนี้ยเห็นปะ มันมีกับ3ตัวแล้วแต่จริงๆอะไอชุดเนี้ยพี่ไม่รู้นะว่ากู๊ดอะ ที่มันไม่มีอะเป็นเพราะว่ามันเข้ามาทีหลังไหมหรือว่าจริงๆอะ ในภาคที่ฉายเป็นไอชุดพวกเนี้ย ภาคนี้กู๊ดมันเป็นตัวอย่างนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือพี่ไม่ได้ดูซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาแล้วใน Battle Pass จริงๆน่าทำแจกฟรีนะพี่คิดว่า Punisher อันนี้ทีมฮาโลวีนยังอยู่ในทีมฮาโลวีนนะครับ แล้วก็อันนี้แจกฟรีของ The Thing นะครับ คุณนึกว่ามาจากดาวนาวีใช่ไหม ตัวมันเงินมาเชียอันนี้ Black Widow ตอนแรกใน cutscene ที่พี่เห็นพี่นึกว่าเป็นไอตัวที่มันใช้น้ำแข็งลูน่าสโนนะครับนึกว่าเป็นลูน่าสโนจริงๆไม่ใช่ อันนี้คือเฮล่า ไม่มีอะไรฟรีเลยนะครับ Battle Pass อันนี้พี่ตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นIron Fist จริงๆไม่ใช่นะมันคือ Adam Warlock เพราะว่าในรูปปกตัวอย่างที่พี่เห็นอะคือมันไม่ได้ถือคาถาเว้ยมันตั้งท่าเหมือนจะต่อสู้ อันนี้ Scarlet Witch ครับ แม่เป็น skin ที่ สมแล้วที่เปิดมาแล้วถางป่านะครับ เนียนเกลี้ยงเลยทีเดียว อันเนี้ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่อดัมวอลล็อกมันยังชั่วร้ายอยู่นะ อันนี้อัลตรอน อันนี้น่าจะเป็นจักรวาลที่มันรวบรวมอัญมณีครบแล้ว อันนี้น่าจะเอาใจสายฟูรี่นะอันนี้ แองเจิลใช่ไหม นี่นะครับเป็นพยัคฆ์นี่ จริงๆพี่อยากได้ skin นี้นะ เนี่ย แต่ไม่ต้องซื้อดิมันเท่าไหร่วะ ไม่ต้องถามครับ990มีอยู่500ซื้อไม่ได้แน่นอน อ่ะมาเรามาเข้าคีย์หลักของเรากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเล่น1ดาวดูก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ Gambit นี่ตัวนี้ เปลี่ยนไม่ทัน หน้าตาคุ้นๆไหม โอ้ยก่อนแน่นอนใช่ไหมก่อนไม่รู้มันดูคลิปนี้อยู่ปะนะ ผมว่ามันดูแหละ กูจะโดนแย่งหยิบปะเนี่ยเมาส์อยู่ไหนวะ ต้องรีบหยิบไปทันนะครับ
You'll need a top-notch team to win this one.
มันอยู่ตำแหน่งอะไรวะ ตัวทำ damage เหรอ ไม่ดิ โอ้อยู่ sup ตอนแรกอะผมเห็นมันอะผมนึกว่ามันเป็นตัวทำ damage เว้ยเพราะอะไรรู้ไหมแม่งถือกระบองไอ้เนี่ย ผมนึกว่าเป็นตัวทำ damage นึกว่าเป็นตัว assassin ไม่ใช่หรอมันเป็นตัว sup ตัวเนี้ย เนี่ยโอ้ยก่อนแน่นอนใช่ไหมก่อน โอ้ยก่อน ไอ้เหี้ยอย่างจี้และอย่างเหมือนด้วยนะ แบบพิสกะโซนยุโรปเนี่ย จุด A โอเค เล่นไม่เป็นไม่รู้แล้วว่าทำอะไรได้ รู้แต่ว่าตัวนี้น่าจะเล่นยากเพราะว่ามันมีหลาย skill
30 seconds before you attack. Get ready.
หลายๆคนจะมองว่าเอ้ยตัวละครแม่งพี่ดูดิมันให้ skill มาเยอะ คลิกขวา2คลิก2ครั้ง E F อะไรเงี้ย แต่สำหรับมาเวลไม่ใช่ไงผมว่าแม่งเป็นตัวเล่นยาก โจมตีปกติน่าจะเป็นการฮิวนะอันนี้พี่เดา E กับ F นี่ทำอะไรได้วะ
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
อ่านแล้วงงว่ะ
Ready to capture the available area and extract some goodies?
อ่านแล้วงงว่ะ คิดถูกแล้วมึงหยิบ sup มาแทนกูเนี่ย กูอ่านแล้วกูงงมาก หรือเพื่อนมาคิดผมหยิบตัวทำ damage มาวะ หรือผมไม่ได้ฮิวจ๋าขนาดนั้นวะไม่รู้เลยนะว่าทำอะไรได้ตัวเนี้ย โอเคชิปน่าจะเป็นการพุ่ง อะไรคือล้างวะ
Thanks so much. Great job! You're loading up on resources.
ไอ้ล้างนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อใช่ตีปกติเป็นการฮิวเพื่อนด้วยจริงๆด้วย เหมือนตัวซับทั่วไปนะ เฮ้ยเอามันไม่ได้จริงกันเนี่ยเพื่อน โอ้ถ้าตีไม่โดนก็จบเลยนี่หว่า
Your team is ready to rumble, baby! Lullaby.
อันนี้เล่นไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน
I like the cold.
พยายามจะเอมให้ดีๆอยู่นะ ไอ้ยกขึ้นนี่มันคืออะไรวะผมงงวะ
Looks like resources are running low. Get ready to find
อ้าวเราไปกด skill ไม่ได้อะ
area. Good news!
อ๋อมัน cooldown มัน cooldown อยู่
Resources you need to win.
ไปจุดต่อไปหรือยังอะ
All gone. You should probably head to the next available area.
เดี๋ยวผมรอเพื่อนแป๊บนึง ยังงงกับ skill อยู่เลยว่า E กับ F นี่มันต่างกันยังไงวะ แค่เหมือนจะทำ damage แค่กดสลับกันเท่านั้นเอง
You're loading up on resources.
แล้ว Q นี่ทำอะไรได้อะ
I like
เพื่อนเอ้ยมึงไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ เขาอยู่นี่กันหมดแล้วเฮ้ย โอ้แรงอยู่นะ
Fresh start.
เจ็บตายไปทำอะไรคนเดียวก็ไม่รู้ครับตรงนั้น มึงรู้ไหมว่า ยิ่งอยู่ใกล้ๆกูมากกูเองไม่โดนนะเว้ย อะไรคือล้างอะไรคือยกขึ้นวะ
You've almost clinched the win!
อันติทำอะไรได้วะไม่รู้นะ
Keep fighting!
เอาเพื่อนออกไปคนหนึ่งครับเจฟออกน่าจะหลุดแหละ ยังงงๆอยู่นะไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวคุณต้องไป น่าจะเน็ตหลุดเฉยๆมั้งไม่รู้นะ เหมือนเห็นว่าเจมน่าจะออกนะไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้ใครออกนะ โอเคสกอร์ก็โอเคอยู่ความแม่นยำก็โอเคอยู่ พอใช้งานได้โอเค ไม่รู้ใครหลุดนะครับ เดี๋ยวขอออกไปอ่านดีกว่า มันหยุดตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่เอากดผิด อันนี้รู้แล้ว อันนี้คือเป็น skill หนีเฉยๆไม่มีอะไร อันนี้คืออะไรหัวใจ หัวใจนี่เป็น skill E สร้างหัวใจโดยใช้ไพ่1 stack ของ Sleight of Hand นี่คือตรงนี้เหรอในมือเนี่ยนะในมือตรงเนี้ยนะ เพื่อรักษา สรีระไปยัง ก็คือ skill E น่าจะเป็น heal แหละ ไม่เลยเดี๋ยวไอ้กด E ซ้ำกับ F ซ้ำนี่คือยังไงอะ เราเนี่ย อ่าฮะ สร้างการ์ดโพดำอันนี้น่าจะเป็น damage วะเท่าที่ดูในนี้นะ อ๋อไอที่มันกด E กับ F คือตรงนี้มันเปลี่ยน อ่ะดูใหม่ ใช้ E ปุ๊บแล้วมันเป็นอะไรต่อ โอ้โหผมต้องไปดูเองในเกมว่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรากด E skill E กับ F ตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้เราเลือกใช้ อีกทีหนึ่ง ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่กด F พอกด F ไปปุ๊บ skill ที่อยู่ในมือเราอะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง E กับ F จะเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง อันเนี้ย ที่พี่ตีไปครั้งแรกแล้วรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงฮิวแสดงว่าพี่ไม่ได้คิดไปเองแสดงว่ามันน่าจะโจมตีไปด้วยฮิวไปด้วย อันนี้คืออะไรอะ team up อ๋อเราเป็นผู้ให้พลังโอเคอันนี้ไม่เกี่ยว ulti นี่คือยังไงเอ่ย ล็อกเป้าหมายไปยังพันธมิตร ที่อยู่ในสายตาปลดปล่อยพลัง ฟื้นฟูและชำระล้าง ทั้งคู่ในสถานะทายโอน พลังงานจน เพิ่มความเร็วพื้นที่การกระโดดโอ้ buff เยอะมากเลยนะ ฮิวด้วยล้างสถานะด้วยชำระล้างนี่น่าจะล้างสถานะนะ ล้างสถานะนี่น่าจะกัน stun กัน slow อะไรพวกนี้มั้ง เนี่ยโอนพลังงานจน เพิ่มความเร็วโอ้โห buff เยอะแล้วก็ up เพิ่มการกระโดดโอ้โหดีมาก เพิ่มการโจมตีความเสียหายระเบิดเป้าหมายเพิ่มเติม เฮ้ยโกงจังวะ มันให้ buff เยอะมากเลยนะตัวเนี้ย ว่ามีฝึกซ้อมตรงนี้ด้วยเพิ่งเห็น ด่วนๆเลยกูอยากรู้
Don't you worry, mess with me.
เดี๋ยว ขอทดสอบ skill E กับบอทตรงนี้ก่อนนะ
Gambit got more than one ace up his sleeve. Just who Gambit we're looking for. Lucky draw.
อ๋อโอเคมันเป็นการฮิวแบบระยะใกล้ๆแล้วถ้าใช้ F อะ อ๋อมันฮิวแบบใกล้มันฮิวแบบใกล้ๆ IE อันนี้นี่ครับมึงนะ อ๋อมันฮิวไกลโอเค กด E 2ครั้งจะเป็นการฮิวไกล โอเคกูจะจำไว้ อ๋อมันต้องรอระยะเวลาด้วยปะ อ๋อไม่นี่อ๋อใช่มันต้องรอการ์ดในมือด้วย เนี่ยไอ้การ์ดที่อยู่ตรงหน้าจอเนี่ยไอ้4ใบเนี่ย ไม่ใช่แบบไอ้กระสุนตรงนี้นะไม่ใช่นะ แต่อันนี้มันก็ฮิวได้แหละ แต่เป็นตัวที่ไม่ต้องเล็งเยอะขนาดนั้นเท่าไหร่เพราะว่ายิ่งอยู่ไกลมันยิ่งเห็นปะ เพราะว่ามันยิงทีละ3ใบเห็นปะ ตอนนี้เรามี21ใช่ไหมกดปึ้งเห็นไหมมี18มันยิงทีละ3นี่เห็นปะ โอเคถ้ายิ่งอยู่ไกลก็ ฮิวไม่ยากเท่าไหร่ เออว่ะโอเคโอเคนะตัวนี้ แดด โอ้
Quel dommage.
แรงจังวะ อันนี้น่าจะเป็น skin มัน โอเคนะ โอ้ โอเค เดี๋ยวนะถ้าเรากดเปล่าๆเราได้อะไรอ่ะ กดเปล่าๆก็ไม่ได้อะไรนะคิดว่า แสดงว่าเราต้องกดเบิ้ล ใช้ skill E หรือ F ก็ได้ใช้ได้2ครั้ง เราก็ต้องรอ cooldown การรีขึ้นมาใหม่ขึ้น2ใบถึงใช้ได้อีก โอ้ หมายความว่าตัวนี้ดีนะแต่ว่าต้องรอจังหวะให้เป็นฮะ ตอนแรกพูดว่าโกงตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า เริ่มค่อนข้าง balance แล้ว โอเคลอยไม่ได้นะครับกด spacebar ค้างลอยไม่ได้ ต้องมีเป้าหมายอยู่ใกล้ๆด้วย หมายถึงพวกเพื่อนอะไรเงี้ย ไปลองดู
Gambit never folds!
เพิ่มความเร็วการโจมตีลองเอาใหม่ อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆคือได้อันติเหรอผมเล็งมาตัวนี้นะ โอ้อันติหมดแล้วระเบิดด้วย ใช่เหรอวะ
Gambit never folds!
คือถ้าอยู่ใกล้ๆกันนี่คือจะได้รับอันติด้วยเหรอ
Just who Gambit was looking
เล็งศัตรูได้ปะอยากรู้
Gambit never folds!
อ๋อไม่ว่ะขอแค่เพื่อนอยู่ใกล้ๆเราไม่ต้องเล็งก็ได้ครับ แต่ไม่มีผลกับศัตรูนะ โอ้โหระเบิดแรงอยู่นะ เพราะไอ้สองตัวนี้มันไม่ยิงไง เชี่ยโกงมาก แต่ skill E กับ F นี่น่าจะต้องเลือกใช้ให้ดีๆจริงๆว่ะ เพราะว่ามันใช้มันกดคู่ทีหนึ่งอะมันใช้2ใบไอ้การ์ดที่อยู่ข้างหน้าเราอะ โอเคโอเค ไอ้ Times Square นี่เป็นพื้นที่ชุมชน อันนี้พี่เข้าไปแวะดูละ คือพี่เข้าไปแวะดูตรงนั้นแล้วพี่ก็ออกเลย นะครับ เป็นพื้นที่ชุมชนใครเคยเล่น e v a d ก็นั่นแหละ มันจะมีไอ้โหมดพิเศษให้เราเข้าไปเลือกดูอะ อยู่ในหมวดหมู่ชุมชนครับ
Need a top-notch team to win this one.
ในพื้นที่ชุมชนอะไรอย่างนี้เอาไว้มานั่งพูดคุยกันเฉยๆไม่มีอะไร
Make way for the king of thieves.
เขาไม่เห่อตัวใหม่กันหรอวะ อีกตัวหนึ่งใน cutscene นี่น่าจะเป็นแฟนของไอ้หมอนี่นะครับไม่รู้ว่าจะเข้าวันไหนมาเมื่อไหร่นะ รู้สึกว่า Marvel Rivals นี่เขาอัปเดตทีนึงจะเอาเข้า2ตัว แต่ว่าจะเว้นระยะเวลาห่างกันนะ คือมาแน่ๆ2ตัวแต่ว่าจะเอาตัวหนึ่งเข้าก่อนอีกตัวหนึ่งรอก่อนอะไรเงี้ย ส่วนถ้าเกิดว่าเอาเข้าตัวเดียวอย่างเงี้ย มันจะเป็นด่านใหม่
Backing down from one of these.
30 seconds before you attack. Get ready.
ท่าเรียกระสุนโคตรสวย มันมีท่าอีโมดอะไรปะโอ้ยมีว่ะ
Back at you,
นี่
Let's get busy.
โอ้ยกอนไอ้กอน โอ้ยกอนแน่นอน เอาเราเป็นฝ่ายดันดีกว่าชิบหายละ
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
ต้องกด F 2 ครั้งใช่ไหม
Are you watching the kiddos or me?
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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  กูหิวไม่ทันนะไอ้เหี้ยมึงเข้าไปอย่างนั้นอะ
Gambit got your back.
แล้วซับทีมกูแม่งไม่ทำไมไม่รีบออกมาก็ไม่รู้นะ
Unlucky.
ตายซะ
Much better.
อย่าลึกสิไอ้หนู
Enjoyed that a little too much.
โอ๊ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
I want it for. Gambit got your back.
You know you're always safe with me, Herbie.
Consider yourself
Any
Shuffle up. Now you do the same for me, we.
โอ๊ยกระสุนหมดนี่ว่ะแม่งต้องคอยดูไอ้ไพ่สีใบนี้ตลอดเวลาเลยวะ
Gotta find that sniper or something in her. Here they are. Just the boost I need. Now you do the same for me, we.
Almost there. Don't turn back now.
เฮ้ยมึงก็ใจร้อนเกินไอ้น้อง
You was out of your league.
มึงรอกูก่อนก็ได้โถ
They hitting real hard.
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Gambit never fall!
My
Gambit got your back.
Much better.
เก็บไปแล้วเหรอ
Namor's alone again. For the best.
กูกดโดนอะไรวะเมื่อกี้นี้
Clearly you
อ้าวมีคนอติว่าวว่ะ
I am rarely welcome at just who
ช่างมันแล้วกัน
Someone's shooting at us. I want it for.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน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  กดไม่ทันว่าจะกดทุบพื้นซะหน่อย
Ain't ready for Rogue to be a widow. Not yet.
เอ้ยยังไงวะน่ะ เอ้ยถอยดิ
We should go now, no?
เอ้ยถอยถอยถอย
Time to
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
เขาบวกกันไม่ดูผมเลยซับตายไปแล้วนะคนหนึ่งอะเหลือผมเพิ่งมา
Gambit got your back. Lucky draw.
โอเค
You needed a timeout. Much better.
โอ้โดน Black Panther
Gambit got your back. They hitting real hard.
Anyone willing to help?
Double up. You know you had that coming. We just gotta get to Avengers Tower.
Don't let anything stand in your way. That's what happens when you threaten my brother.
ชิบหายโดน Devil Mark แล้วตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยไอตัวมาร์คกูเนี่ย ผมไม่เข้าไปเสี่ยงแล้วกันมันแคบนะครับ มาแล้วนี่ไงถามหา กดผิดขอโทษ ต้องรอ cooldown ไพ่ครับ เรียบร้อยเต็มตูด ไม่ได้ M ว่ะนี่ขนาดผมพยายามเล่นเต็มที่แล้วนะยังไม่ได้ M เลย อาจจะเป็นว่ามีจังหวะกด skill มั่วด้วยแหละ ลืมไปละ รู้ว่าต้องกดเบิ้ล โจมตีต้องใช้ F ถ้าฮิวต้องใช้ E โอเค กี่นาทีละ พยายามตัดคลิปให้ไม่ยาวนะเพราะว่าโอ้20 กว่านาทีละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงช้าเพราะถ้าพี่ลงตอนนี้เอาจริงพี่ก็ไม่รู้นะว่าจะไปนอนตีไหนนี่ก็เป็นเวลา 6:20 แล้วจะ20แล้ว เดี๋ยวว่าคลิปนี้เอาไว้ลงพรุ่งนี้โอเคไหม พี่จะพยายามลงให้แต่เช้าๆเลยนะครับจะได้ดูกัน เนาะ ไปแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ถ้าเน็ตไม่ขาดก็จะพยายามไลฟ์ให้ดูนะครับโอเคไหม โอ้โหนี่กูเล่นมาจนจบเกมกูยังไม่มีช็อตดีๆเลยเนี่ย เต็มตูด มันน่าจะได้เพราะจังหวะที่พี่ ulti อ่ะเพื่อนได้ buff กันหลายคนแล้ว buff มันเพิ่ม damage การโจมตีเพื่อนด้วยมันก็เลยเหมือนว่าพี่ทำ damage เยอะอะไรเงี้ย แต่จริงๆถ้าจังหวะนั้นพี่ไม่ได้ ulti นี่ก็คือไม่ได้ MVP นะอาจจะไปได้ช็อตไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะไปได้ช็อตที่ กำลังนัวกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ